สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ยไม่ใช่มารีวิวทีม ชาติเยอรมันแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันดีแหละเพราะว่าเสื้อตัวนี้ใส่หลายรอบแล้วนะครับก็ จะพูดถึงน้องที่มีชื่ออยู่ด้านหลังเสื้อตรงนี้นะครับจริงๆเอาเสื้อกีฬามาใส่มันเข้ากับ ธีมกีฬาสีที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับอ่ะดูชื่อก่อนครับ เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องโยเกิร์ตนพลดาเลิศวิริยพรสมาชิกรุ่นที่3ของวง BNK48 และน้องก็อยู่ในฐานะคามิโอชิของผมทางฝั่งวง ม่วงด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า มีเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่เกี่ยวข้องกับน้องโยเกิร์ตมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะครับถึงแม้ว่า ช่วงนี้ น้องยังไม่มาไลฟ์ก็ตามไม่แน่ใจว่า ก่อนกีฬาสี1วันเนี่ยน้องจะมาไลฟ์ไหมนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยอัดไว้ล่วงหน้านิดนึงนะครับไม่งั้นผมทำงานไม่ทันนะครับมันมีหลายเรื่อง ต้องทำอยู่นะครับก็ มาว่ากันถึง เรื่องราวของน้องโยเกิร์ตในช่วงที่ ผ่านมาดีกว่านะครับว่า มีเรื่องอะไรที่ดีๆมาสามารถมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับก็ เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าในช่วงที่ ผ่านมานะครับ น้องเอมมี่เนี่ยเขาไปประกวดร้องเพลงที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับถึงแม้ว่า จะไม่ชนะ จะไม่ได้เข้ารอบลึกๆ แต่ว่าแค่นี้ก็สร้างความภาคภูมิใจให้ แก่ ชาว 48 Group Thailand ทุกคนอยู่แล้วนะครับซึ่ง น้องโยเกิร์ตเขาก็ไม่พลาดนะด้วยนิสัยของน้องโยเกิร์ตอ่ะเขา จะร่วมแสดงความยินดี แก่ทุกคนอยู่แล้วที่ประสบความสำเร็จนะครับให้นึกถึงตอน GE ที่ พี่สัจจางติดอันดับโยเกิร์ตก็ ให้กำลังใจพี่สัจจางยินดีพี่สัจจางหรือว่า พี่สตางติดเซบัสึเนี่ย ผมก็เห็นอยู่นะว่าโยเกิร์ตเขาแสดงความยินดีกับพี่สตางค์หรือว่าน้องนู่นนี่นั่นรุ่นพี่เพื่อนรุ่นน้องหลายๆคนที่ ได้อะไรดีๆ น้องโยเกิร์ตก็จะแสดงความยินดีอยู่เสมอนะครับซึ่งรอบนี้ก็เช่นกันนะครับก็ น้องเอมมี่เขาก็สร้างชื่อเสียงขนาดนี้น้องโยเกิร์ตก็ไม่พลาดที่จะ อยู่เฉยๆนะครับน้องเขาก็ ออกมาแสดงความยินดีกับน้องเอมมี่นะครับแล้วบอกว่ากลับมาขอหอมหัวหน่อยนะครับก็เป็น ความน่ารักน่าเอ็นดูของ น้องโยเกิร์ต นะครับซึ่งโอ้โหผมเห็นอะไรอย่างนี้ผมก็ฟินนะเพราะว่าผมก็ชอบน้องเอมมี่ไงแล้วก็ น้องโยเกิร์ต ก็ ชอบอยู่แล้วชอบมากก็ รู้สึกดีที่ member ที่ผมชอบทั้งสองคนเขารู้สึกดีต่อกันนะครับหรือว่า ย้อนกลับไปตรงหลังอีกหน่อยก็ตอนสมัย เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาวันเกิดพี่ปิ๊งนะครับแต่ว่า หลายปีก่อนหน้านี้จำได้ว่าพี่ปิ๊งไลฟ์แล้วแบบ คิดถึงยายก็เลยร้องไห้ออกมานะครับโยเกิร์ตก็เข้าไป ปลอบพี่ปิ๊งในไลฟ์ด้วยนะครับโอ้อันนั้นแบบ รักเลยรักเลยนะครับ อ่ะมาต่อนะครับก็ เรื่องต่อมาที่จะมา พูดถึงกันนะครับก็คือมันจะ มีช่วงนึงเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยน้องโยเกิร์ตเขาเปิด Q&A ให้แฟนคลับเข้าไปถามได้ใน ช่องทาง IG Story ใช่ไหมครับซึ่งผมเองก็ไม่พลาดที่จะถามน้องเข้าไปเหมือนกันเพราะว่า ถ้ารอน้องไลฟ์เนี่ยบางทีข้อความไหลเร็วน้องอาจจะอ่านไม่ทันนะครับซึ่งถามไปอย่างเงี้ย ก็ ถือว่าอ่ะน้องอ่านทันแน่ๆส่วนจะตอบหรือไม่ก็ ไม่ได้ว่าอะไรน้องอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องที่แบบลุ้นกันสนุกสนุกดีกว่าถ้าน้องตอบก็ ถือว่าฟินกันไปแต่ถ้าไม่ตอบก็ไม่เป็นไรนะครับยังมีโอกาสได้ถามน้องอีกเยอะแยะมากมายงานจับมืออีกเยอะนะครับ อ่ะรอบนี้ผมก็ถามเข้าไปว่า โยเกิร์ตชอบเล่นกีฬาอะไรมากที่สุดนะครับซึ่ง จริงๆก็เมื่อก่อนเนี้ยถ้าใครตามน้องตั้งแต่ เข้าวงมาดูรายการ BNK48 เซนไปของรุ่น 3 ก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า โยเกิร์ตเคยเล่นสเก็ตน้ำแข็งนะครับก็ ถือว่าเก่งเลยล่ะนะครับเท่าที่ดูแต่ว่าช่วงหลังๆน้องไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยได้เล่นตรงนี้เท่าไหร่นะอาจจะเป็นเรื่องของเวลาหรือว่าสถานที่เล่นมันก็ไม่ค่อยมีแล้วมั้ง ก็ได้นะครับก็ ดูห่างหายห่างเหินกันไปแต่ว่า อ่ะรอบนี้ถามดูครับเพราะว่าเข้ากับ กีฬาสีแล้วก็อยากรู้ว่า น้องชอบเล่นกีฬาอะไร น้องก็ตอบมาว่าชอบวิ่งวิ่งทุกประเภทเลยแล้วก็สมัยอยู่ประถมเนี่ยลงแข่งกีฬาเกี่ยวกับวิ่งทุกประเภท ตลอดนะครับซึ่งโอ้ฟังแล้วแบบ ว้าว ว้าวเลยนะครับซึ่ง น้องชอบวิ่งนี่เองไม่แปลกไม่แปลกนะครับเวลามีอะไรที่เกี่ยวกับวิ่งชอบ น้องจะชอบนะครับแล้วก็ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเพราะว่ากีฬาสีรอบนี้มันก็มีวิ่งผลัดใช่ไหมเรียกแบบทางการหน่อยก็คือวิ่งผลัดนั่นแหละนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่ามีอะไรวิ่งไดโนเสาร์อะไรพวกนี้อีกก็ เหมือนน้องจะ จะลงแข่งทุกประเภทเลยนะ ทุกประเภทเลยแต่ว่า มีอยู่ประเภทหนึ่งที่น้องน่าจะไม่ลงเหมือนน้องบอกอยู่ไม่ลงก็คือแมวกระดึบที่แบบนั่งนั่นละไถกันไปอ่ะมัน น่าจะเกี่ยวเรื่องของกระดูกสันหลังของน้องหมอนรองกระดูกสันหลังของน้องที่อักเสบถ้าเล่นก็น่าจะอันตรายอยู่นะครับก็ น่าจะเป็นกีฬาชนิดเดียวที่น้องไม่ได้ลงนะครับส่วน กีฬาสี ก็ กีฬาที่น้องโดดเด่นเป็นที่เชิดหน้าชูตา แน่นอนก็คงหนีไม่พ้น แชร์บอลที่น้องโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆเมื่อครั้งที่แล้วนะครับเรียกว่า ถ้าชูตไม่สูงจริงไม่โค้งพอโดนน้องปัดได้หมดแหละเพราะว่าน้องตัวสูงแล้วน้องเหมือนตอนสมัยเรียนน้องก็เรียนรู้ว่าตัวปัดไม่ใช่ยืนปัดเฉยๆมันต้องกระโดดต้องอะไรหลายๆอย่างนะครับเป็นเด็กที่ เขาเรียกว่า จำอะไรที่ครูสอนนะแล้วก็มาพัฒนาตัวเองได้ตลอดก็ทำให้ครั้งที่แล้วเนี่ยน้องโชว์ฟอร์มได้ ประทับใจมากๆนะครับแล้วก็พี่ๆในทีม ก็ชมกันนะครับอย่างพี่สัจจัง ที่คราวที่แล้วเป็นอยู่คนละทีมกันแล้วต้องประชันกันนะพี่สัจจังเป็นตะกร้าโยเกิร์ตเป็นตัวปัดเนี่ยพี่สัจจังก็ออกแบบชมแบบว่าน้องโยก็เซียนมือปัดนะพูดออกไลฟ์เลยแล้วก็ ตัวของพี่ฟอร์จูนเองก็ ล็อกตำแหน่ง พี่ฟอร์จูนกัปตันสีขาวปีนี้เนี่ยก็ล็อกตำแหน่ง ตัวปัดให้โยเลยจำได้ว่าเหมือนกับโยบอกว่า ตอนเขาเปิดลงกีฬากันนะน้องไม่ทันน่าจะไปติดเรียนติดอะไรอยู่แต่ว่าพี่ฟอร์ก็ล็อกตำแหน่งตัวปัดให้น้องโยนะครับก็ นั่นแหละครับคือ เป็นเรื่องที่ดีอ่ะ นะครับผมก็ รอบนี้ก็จองสีขาวไว้อยู่สแตนฝั่งสีขาวเพื่อเชียร์น้องเต็มที่นั่นแหละนะครับก็ รอลุ้นนะครับว่ากีฬาสีจะ มีอะไรที่ว้าวๆที่น้องจะทำให้ทุกคนได้จดจำได้อีกผมมั่นใจว่ามีแน่นอนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็ เพลงใหม่ นะครับในซิงเกิลใหม่ Borderless เนี่ยก็มีเปิดตัวเป็นภาพนิ่ง กับคลิปออกมาแล้วนะครับซึ่งน้องโยก็ติดเซบสึในเพลงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีคลิปมีภาพนิ่งออกมาผมเห็นแล้วก็รู้สึก โอ้ว้าวแม่เจ้าน้องแบบเปลี่ยนสไตล์ไปเลยเนาะก็แบบเป็นอีกแนวหนึ่งที่ ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาสักเท่าไหร่นะครับปกติเราก็จะเห็นโยในแบบ ลุคใสๆหรือว่าปอนๆของน้องที่ แต่งตัวเรียบง่ายเนาะเสื้อ oversize กางเกงยีนอะไรเงี้ยคราวนี้ก็มาอีกแบบหนึ่งซึ่ง ก็ต้องบอกแหละว่าสวยสวยมากๆนะครับน้องโยเป็นเด็ก ที่สวยน่ารักมากๆจริงๆนะครับก็ รอลุ้นกันนะครับในงานกีฬาสี ครั้งนี้ก็จะมีเปิดตัวเพลงนี้ด้วยนะครับ ก็มั่นใจแหละว่า น้องน่าจะทำออกมาได้ดีนะครับก็สำหรับแฟนคลับน้องโยเกิร์ตท่านใดที่ ยังไม่ได้จองบัตรกีฬาสีไว้ก็ จองบัตรมาชมมาให้กำลังใจน้องกันได้นะครับผมมั่นใจว่า น้องโยเกิร์ตจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังไม่ว่าในสถานะ member ที่ต้อง แสดงคอนเสิร์ตให้ชมกันหรือว่าฐานะนักกีฬาที่ต้องแข่งขันกีฬาให้ชมกันเนี่ยน้องทำออกมาได้ดีอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ